อันนี้อะไรนะ อันนี้ม่วง อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อวันชัยนะครับ คงศักดิ์ศรีสกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อเหี่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของ Smart Nine Farm นะครับ เป็นฟาร์มออร์แกนิกใจกลางเมืองนนทบุรีครับผม จริงๆแล้วครับระบบ Smart Smart Farmer นะครับ จริงๆแล้วจะช่วยในหลาย ๆ เรื่องหนึ่งคือเรื่องของระยะเวลานะครับ คือระยะเวลาเนี่ยที่ลดลงนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาในการทำงานได้มากขึ้น สองคือความแม่นยำนะครับ ความแม่นยำก็หมายความว่าพืชแต่ละชนิดนะครับเขามีความต้องการน้ำแต่ละชนิดเนี่ยที่แตกต่างกัน การที่เราใช้ความแม่นยำเข้ามาช่วยได้เนี่ยมันก็ทำให้ผลผลิตได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดปัญหาที่ต่างๆ เกิดขึ้นได้ เช่น ความชื้นหรืออุณหภูมิต่างๆนะครับ แล้วก็โรคที่เกิดขึ้นจากการที่ว่า เอ่อเรื่องต้นทุนนะครับ มันต้องขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหน คือต้นทุนขึ้นอยู่กับ รายละเอียดที่เราต้องการ ความสามารถในการจัดการของเขานะครับ อย่างที่นี่เองเราใช้แค่ในเรื่องของการควบคุมผ่านโมบายนะครับ เพื่อที่ว่าให้คนเนี่ยไม่ต้องมาคอยเดินรดน้ำนะครับ การปลูกผสมผสานเนี่ยทำให้เราอะครับได้พืชที่หลากหลายมากขึ้น นะฮะ เพราะฉะนั้นเองเรื่องของน้ำก็มีความแตกต่างที่มากขึ้น นะครับ มดก็จะวิ่งไปวิ่งมาคอยมาเก็บ เก็บขี้เพื่อที่จะกลับไปที่รัง แล้วก็จะขี้เขาจะมีความหวาน มดก็เลยจะเอาขี้ของ
ผมเอาของใส่จานไว้ข้างล่าง ผ่านน้ำวาซาบิแล้ว
เพราะว่า
ก็ปัจจุบันซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีหลาย choice ให้เราเลือกเนาะก็แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่มาของผักที่เราได้มารับประทานในแต่ละมื้อเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่มามาจากไหนถึงจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่รูปร่างดูน่าเชื่อถือแต่เราก็ยังไม่รู้ถึงกระบวนการการผลิตของเขาอยู่ดีครับเพราะว่าอันเนี้ย เราได้มาเห็นกระบวนการผลิตแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าอาหารที่มาจาก Smart Nine Farm เนี่ยมี ความสะอาดมีคุณภาพแล้วก็ปราศจากสารเคมีครับ
ชื่ออัญชลีนะคะ อัศววิมลค่ะ ก็เอ่อ เป็นเจ้าของฟาร์ม Smart Nine Farm นะคะ ของคนสมัยก่อนนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานเหมือนกับ ทำแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันนี้ ข้อดีคือคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำเกษตรอะค่ะ มันจะมีข้อแตกต่างคือมันจะมีเรื่องของวิธีคิดการจัดการเข้ามาช่วยคือเราจะหาวิธีการใหม่ๆเข้ามา แล้วก็พยายามจะพึ่งพาสิ่งที่มันเป็นไปได้ แล้วก็เป็นเหตุเป็นผลอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องของการเกษตรสมัยนี้มากน้อยแค่ไหนถือว่าช่วยได้มากเลยนะคะ หนึ่งคือมันสามารถทำให้เรา เห็นพัฒนาการของผักได้ดีขึ้น ความเสียหายน้อยลง ประหยัดเรื่องแรงเรื่องเวลาค่ะ ค่ะ ก็ผักที่ มองดูแล้วบอกว่าปลูกแล้วในเมืองไทยน่าจะทำได้ยาก เพราะมันเป็นผักเมืองหนาวก็จะเป็นพวกเคลค่ะ เคลตัวนี้เมื่อก่อนนะตอนที่เต้เริ่มทำอ่ะเขาบอกว่าราคามันสูงมากเมื่อประมาณย้อนไปสี่ปีที่แล้วนะคะ ราคาสูงมากแล้วไม่น่าจะปลูกในที่อากาศร้อนแบบนี้ได้ ลองผิดลองถูกอะอะไรที่ยากๆมันไม่น่าจะยากเกินเรา ก็เลยมาลองเริ่มปลูกดูก็ปลูกได้นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะต้องมาเรียนรู้เรื่องของการให้น้ำในแต่ละช่วงฤดูของเขาทำให้คนทั่วไปเนี่ยมาจับต้องมันกินมันให้อร่อยยังไงดีเต้ก็เลยเอาลองเอามาทำเมนูค่ะ คือเกษตรกรยุคใหม่ในในปัจจุบันเนี่ยเต้ว่าต่างจากสมัยก่อนก็คือว่าหนึ่งเราเป็นผู้ผลิตเองและสามารถขายสินค้าเองโดยที่ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง เรามีช่องทางในการขาย เราสามารถให้ข้อมูลกับผู้บริโภคโดยตรง ให้ผู้บริโภคเห็นว่าแหล่งผลิตเป็นยังไง แม้แปลงเราอาจจะอยู่ลึกไม่ได้อยู่ในใกล้เมืองก็ตาม เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการขาย อันนี้เป็นอะไร
เรื่องไหม เพราะน้ำมัน
ยอมยอมน้ำหนัก นะ โอเคนะ
ถ้าเดินนะคะอาจารย์เหมือนทำมาเสิร์ฟเลยไม่ต้องมองกล้องนะเดินผ่านไปเลยจ้ะ